รถพร้อมพูดถึงเรื่อง ราคาโปร่งใส แบบที่กลุ่มคนดูสายรถจะเข้าใจได้ดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรถบ้านเรา ตัวจริงเรื่องยานยนต์รีวิวแน่นสเปคชัดราคาจริงไม่มีหมกเม็ดวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนใหม่จากแดนตะวันออก กับรถแทรกเตอร์สายพันธุ์แกร่งจาก Belarus นี่เลยครับ New Belarus 2026 แทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ขนความล้ำความถึกและความคุ้มค่ามาแบบจัดเต็ม พูดถึง Belarus แทรกเตอร์หลายคนคงรู้จักชื่อเสียงกันดีอยู่แล้วครับ กับความอึดความถึกใช้งานในฟาร์มหรือพื้นที่หนักๆมาอย่างยาวนาน และสำหรับรุ่นปี 2026 นี้เขาจัดเต็มทั้งในเรื่องพลังการประหยัดเชื้อเพลิงความเสถียรของเครื่องยนต์ไปจนถึงราคาที่เปิดมาได้ชัดเจน โปร่งใสและคุ้มมากในกลุ่มเดียวกัน เริ่มที่ดีไซน์ก่อนครับตัวรถยังคงกลิ่นอายความแข็งแรงแบบโซเวียตอยู่เต็มเปี่ยม โครงสร้างเหล็กทั้งคันแข็งแรงทนทานสีแดงฟ้าแบบคลาสสิกดูแล้วรู้เลยว่านี่คือ Belarus ของแท้ไฟหน้าใหม่แบบเลดสว่างชัดเจนในทุกเวลาแม้ทำงานตอนกลางคืนก็มองเห็นแบบไม่ต้องพึ่งไฟเสริม มาดูที่ขุมพลังกันครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 110 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 12 เกียร์หน้า 4 เกียร์ถอยเรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับทุกงาน ตั้งแต่งานไถพรวนหว่าน หรือแม้แต่งานลากจูงเครื่องยนต์รุ่นนี้รองรับน้ำมันดีเซล B10 ถึง B20 ได้แบบไม่มีปัญหาประหยัดเชื้อเพลิงระดับ 15-20%จากรุ่นก่อนทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องเติมบ่อย ในส่วนของช่วงล่างและระบบกันสะเทือนก็พัฒนาใหม่ครับ ระบบเพลาหน้าเป็นแบบ 4WD มี diff lock เพิ่มการยึดเกาะในพื้นที่ลื่นหรือดินโคลนตัวล้อยางเป็นขนาดใหญ่พิเศษ 18.4 ถึง 34 ด้านหลัง 14.9 ถึง 24 ด้านหน้า เพิ่มพื้นที่สัมผัสและลดแรงกระแทกเมื่อทำงานต่อเนื่อง ห้องคนขับกว้างขวางมากครับเบาะนั่งแบบโช้คอัพมีระบบปรับระดับตามน้ำหนักตัวผู้ขับ พวงมาลัย power แบบไฮดรอลิกควบคุมง่าย แม้เป็นมือใหม่ก็บังคับรถได้สบาย มีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแสดงรอบเครื่อง ความร้อนปริมาณน้ำมันครบพร้อมพัดลมและช่องแอร์สำหรับระบายอากาศ ไม่ร้อนอบอ้าว จุดที่ผมชอบมากคือระบบการซ่อมบำรุงที่ง่าย ทุกจุดสามารถเปิดฝาครอบได้รวดเร็ว เข้าถึงชิ้นส่วนหลักๆ ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองน้ำมัน หรือหม้อน้ำทาง Belarus เขาออกแบบมาให้เกษตรกรดูแลเองได้ ไม่ต้องพึ่งช่างตลอดเวลา ทีนี้มาถึงเรื่องราคาครับ New Belarus 2026 แทรกเตอร์รุ่นนี้เปิดราคามาที่ 1,280,000 บาทเท่านั้นไม่มีค่าแฝงไม่มีชาร์จเพิ่มแถมยังมีแพ็กเกจการรับประกัน 3 ปีหรือ 3,000 ชั่วโมงการใช้งาน และยังมีบริการ On-Site Service จากตัวแทนในไทยด้วยครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ห่างไกลไม่ต้องห่วง มีบริการดูแลถึงที่แน่นอน สรุปเลยครับรถแทรกเตอร์ New Belarus 2026 เป็นหนึ่งในรุ่นที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนัก งานฟาร์มงานไร่หรือแม้แต่งานราชการในพื้นที่ห่างไกล พลังแรงความประหยัดชัดความทนก็ได้ความโปร่งใสเรื่องราคา ก็ใช่ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าในวงการเกษตร บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าลงทุนมากๆ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถบ้านเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถใหม่รีวิวชัดสเปคจัดเต็มสายเกษตรสายรถต้องไม่พลาดครับสวัสดีครับ หากต้องการฉบับเสียงภาคหรือเวอร์ชั่นตัดต่อคลิปวิดีโอจากสคริปต์นี้ บอกได้เลยครับ